ครับสวัสดีครับ พี่น้องชาวนาพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับสำหรับไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ จำนำยุ้งฉางมาตรการช่วยเหลือต่างๆด้าน นโยบายของ นโยบายของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับทางกระทรวงพาณิชย์นะครับทางกระทรวงพาณิชย์ท่านได้ ชง ชงมาตรการนะครับสี่มาตรการเพื่อดูแลข้าว นะเพื่อดูแลข้าวชาวนาเรานะครับ มีสี่มาตรการที่เสนอให้ดูว่ามี มาตรการอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมมาดูหน้าเว็บไซต์ของ ของกระทรวงศึกษาให้ดูก่อนนะครับ ว่า ยังไงนะครับเดี๋ยวสักครู่นะอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูมาตรการเว็บไซต์เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ผมเข้า เว็บไซต์ของกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ ของรัฐบาลเองนะครับเป็นเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้นะครับก็เดี๋ยวผมไปลิงก์ข้างล่างนะครับให้ดูเนาะ ตัวนี้นะครับเป็นลิงก์ในในส่วนของข่าวเศรษฐกิจนะครับ คลิกตรงนี้ มันจะมาลิงก์ที่ พาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ บอกว่า พาณิชย์ชง นบขหนึ่งพฤศจิกายนไฟเขียว สี่มาตรการดูดูดซับข้าว สิบสี่ ล้านตันจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เห็นไหมครับดูจากหัวข้อตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขยายสักนิดหนึ่งเนาะเพื่อให้พี่น้อง เพื่อจะมองเห็นชัดไปด้วยเนาะ พาณิชย์เตรียมเสนอกบขวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ ไฟเขียวสีมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวปี หกหกทับหกเจ็ด นะครับวงเงินทั้งหมด หกหมื่นเก้าพันสี่สิบสามจุดศูนย์สาม ล้านบาทนะครับเพื่อ ตั้งเป้าดูดซับข้าวปริมาณ สิบสี่ ล้านตันนะครับ มีทั้งหมดจะมีสินเชื่อในส่วนของชะลอการขายข้าวสินเชื่อรวบรวมข้าวชดเชยดอกเบี้ยเก็บสต็อกนะครับและจ่ายไร่ละ จ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาทที่เราเคยได้ ตะกอนตะกอนนะครับให้เกษตรกรทั้งสิ้นทั้งหมดนะครับมี สี่ จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนะครับสี่ล้าน หกแสนแปดหมื่นกว่าครัวเรือนนะครับ อ่ามาดูมาตรการนะครับคือ นายภูมิธรรมนะ เวชยชัยนะครับรอง นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ นายภูมิธรรมนี่ถ้าพูดเดิมๆแล้วก็เป็น เป็นของคนของพรรคเพื่อไทยนะครับส่วนในของ รัฐมนตรีก็คนจากพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะฉะนั้น คนจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่เป็นดูแลกระทรวงพาณิชย์เนี่ยชงให้นายกซึ่งเป็นพรรคเดียวกันเนี่ย เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะพิจารณาและก็ผ่านได้ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นพรรคเดียวกันมีโอกาสที่จะ ผ่านเข้าไป นะเพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรก็รอดูวันที่หนึ่งเนาะหนึ่งพฤศจิกายนว่าจะ ผ่าน ไหมนะครับเอามาดูข่าวมาดูสี่มาตรการเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ เขาจะว่ามีสี่โดยมีสี่มาตรการที่จะดูแลผลผลิตชาวนาที่กำลังออกสู่ตลาดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับมีวงเงินที่ หกหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาทนะครับโดยจะนำเสนอ ให้คณะกรรมการข้าวไอ้โดยจะนำเสนอให้นบขนะหรือว่าคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาตินะครับนบขเนี่ย โดยมีรัฐมนตรีเป็นประธานพิจารณาในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นรอลุ้นดูวันที่หนึ่งนะครับพี่น้องติดตามข่าวให้ดูนะครับว่าพี่หนึ่งจะได้ไหมมาดูมาตรการสี่มาตรการอะไรบ้างที่กระทรวงพาณิชย์ ชงให้นบข เพื่อเสนอให้รัฐมนตรีพิจารณาต่อไปนะครับ สี่มาตรการหนึ่งประกอบด้วย สินเชื่อชะลอการขายข้าวนาปีเป้าหมายสามล้านตันนะครับวงเงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทนะครับ โดยช่วยค่าฝาก ตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันเนี่ย ที่เราเคยได้นะครับแบบเหมือนเขาเรียกว่าภาพภาษาบ้านเราก็คือจำนำยุ้งฉางเนาะจำนำยุ้งฉางไว้ก็คือข้าวที่เราทำได้แล้วเราตากแล้วเก็บไว้ที่ยุ้งฉางของเรารัฐบาลจะช่วยค่า เก็บ เก็บไว้ในยุ้งฉางเราเนี่ยตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนว่าจะได้กี่ตันกี่ตันนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ข้อมูลที่เราขึ้นลงลงทะเบียนไว้กับ ทางเกษตรนะครับทางเกษตร เนาะว่าอ้างอิงว่าจะได้กี่ กี่ตันกี่ตันบางคนก็ได้เป็นสิบ ยี่สิบตันก็ได้เงินฟรีๆไปเลยครับหมื่นสองหมื่นเฉพาะในส่วนของ ชะลอการขายข้าวนะครับ แล้วก็กรณีใคร คนที่ร่วมเข้ากับสหกรณ์หรือเป็นสมาชิกสหกรณ์เนาะสหกรณ์ที่รับซื้อข้าวต่างๆเนี่ยเขาก็จะเอาไปฝากข้าวเอาข้าวไปฝากไว้ที่สหกรณ์ก็ได้ ถ้าใครไม่มียุ้งฉางไปฝากที่สหกรณ์สหกรณ์เขาจะได้ ค่าฝากตันละ หนึ่งพัน เกษตรกรได้ตันละห้าร้อยอันนี้กรณีไปฝากไว้ที่สหกรณ์เนาะ ใครที่ไม่มียุ้งฉางนะครับ โดยมาตรการเนี้ย เก็บไว้ยุ้งฉางประมาณ หนึ่งถึงห้า เดือนห้าเดือนนะครับเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ อ่า หรือว่า อ่านี่คือมาตรการ อ่าที่สองเออที่หนึ่งอ่ากรณีการ ฝาก ต่อไปมาตรการที่สองนะครับสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดย สถาบันเกษตรกรเป้าหมายหนึ่งล้านตันนะครับอันนี้คืออาจจะเป็นพวกของ ของสหกรณ์เองนะครับสถาบันเกษตรกรต่างๆที่เป็นกลุ่มเป็นเนี่ย เขาจะจ่ายดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์รัฐจะช่วยไอสหกรณ์ จ่ายดอกเบี้ยเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รัฐจะช่วยจ่าย สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบห้าเดือนกรณีที่ สหกรณ์หรือเป็นกลุ่มรับซื้อข้าวเอาไว้ ซื้อข้าวเอาไว้จากชาวนา เขาก็จะไปกู้เงินมาซื้อข้าวของชาวนาไว้เก็บไว้นะครับ รัฐจะช่วยจ่ายดอกเบี้ยให้ อันนี้ ชาวนาเองตรงๆเนี่ยก็จะไม่ได้ไม่ไม่ได้มีส่วนตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ต้องเป็นกลุ่มต้องเป็น สหกรณ์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะ ทำได้ ชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการเก็บสต็อกอันนี้พูดง่ายๆคือโรงสีเนาะใครที่มีโรงสีนะครับรัฐบาลก็จะช่วยดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อเก็บสต็อกไว้ถึง สองถึงหก เดือนนะครับก็คือเวลารับซื้อตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาหกเจ็ดเนาะ รัฐบาลก็จะช่วยดอกเบี้ย สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นเศรษฐ โรงสีเขา กู้เงิน มามาซื้อข้าวชาวนาไว้เก็บไว้ นะครับ เพื่อเก็บสต็อกไว้ก่อนนะครับ รัฐบาลก็จะช่วยดอกเบี้ยให้อันนี้คือกรณีโรงสี คราวนี้ในส่วนของ อาข้อมูลที่ ตรงกับชาวนาเองตรงๆที่จะได้รับเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ การสนับสนุนค่าบริการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวจำนวน สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน ช่วยไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับใช้วงเงินอยู่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ล้านตัวนี้ รัฐบาลก็ยังเสนอเข้าไปเหมือนเดิมนะครับไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่เหมือนเดิมนะครับ เป็น วงเงินไม่เกิน สองหมื่น นะครับ สองหมื่น บาทเหมือนเดิมนี่คือมาตรการที่ชาวนาเรารอคอยนะครับมาตรการไร่ละพันแล้วก็ ชะลอการขายข้าวนะครับตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเพราะฉะนั้น วันที่หนึ่งนี้ครับนบขนะครับนบขก็จะเข้าไปประชุมร่วมกับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นประธานนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนก็จะรู้ผลเลยว่า จะได้ไม่ได้จะผ่านไม่ผ่านนะครับ มาตรการ ทั้งสี่มาตรการเนี้ย ก็เป็นมาตรการที่เขาเคยดูแลมาก่อนๆก็เคยทำรัฐบาลก่อนๆก็เคยทำมาตรการตัวนี้มาก็ผ่านมาตลอดก็ปกติมันก็มีวงเงินอยู่แล้วนะครับไม่ไม่ได้กระทบ ในส่วนของ งบประมาณตัวอื่นเลยนะครับก็มีวงเงินอยู่แล้วเพราะฉะนั้น รอ รอรอข่าวประกาศอีกที่หนึ่งนะครับภายในวันที่หนึ่งเดี๋ยวยังไงวันที่หนึ่งผมก็จะติดตามการประชุม นบขนะครับคณะกรรมการ อ่าอะไรอะย่อมาจากเดี๋ยวผมก็ลืมเนาะ <laughs> นบขนะครับย่อมาจากคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวแห่งชาติเนาะนบขนะครับ ก็ผมจะติดตามข่าวของคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติอีกทีหนึ่งถ้าได้ข่าวอย่างไรยังไงเดี๋ยวมาชี้แจงให้ดูอีกทีนะครับยังไงผมก็จะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะผมก็จะ ติดตามข่าวให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ติดตามดูว่า จะผ่าน นโยบายรัฐมนตรีจะเห็นชอบเห็นด้วยกับ ที่กระทรวงพาณิชย์ชงให้นบขเนี่ยเข้าที่ประชุมให้รัฐมนตรีเสนอนะครับ ก็ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับข่าวต่างๆที่เป็นผลประโยชน์กับประชาชนเรานะครับ